สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานโตคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้สบายๆค่ะนะคะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นวันครอบครัวเด้อนะคะ สวัสดีปีใหม่ยังยังปีใหม่อยู่เด้อค่ะนะปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่ไทยของพวกเรานะคะ อ่านะคะ เอฟซีน้องหล่านะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ คงจะไปทำบุญกันเนาะเรามื้อนี้เป็นวันครอบครัวนะคะกับพาครอบครัวไปกินข้าวนะคะ มื้อนี้เนาะนะคะ ประเพณีไทยที่เป็นจังซี่เนาะนะคะอ่าพอตอนแลงๆร้านอาหารที่เต็มเลยนะคะ พี่พลอยสังเกตเบิ่งทุกปีทุกปีเนาะนะคะ เดี๋ยวตอนแลงสิพาป๋าไปกินข้าวไสเนาะเนี่ย <laughs> แต่รู้ๆนะคะมื้อนี้เป็นวันครอบครัวนะคะป๋าไปนวดแล้ว <laughs> ฉันเมื่อยจังเลยวันเสด็จฉันจะไปนวดอะไปนวดเรียบร้อยนะคะ ไปนวดแล้ว วันครอบครัวป๋าไปนวดแล้ว <laughs> ตัวพี่ว้อยไปพี่ว้อยไปนะเพราะว่าตอบนวดนะคะพอตอบนวดนะคะ เออนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันดีมื้อหนึ่งเนาะนะคะ เป็นวันครอบครัวสิบสี่เมษาของทุกๆปีนะคะ อ่าแล้วก็อย่างละมื้อนี้นะคะอ่าทางภาคเหนือหลายๆคนนะคะก็ให้เว้าทุกภาคนั่นแหละนะคะ ให้เว้าแต่สิ่งดีๆนะคะ มื้อนี้วันวันดีค่ะนะคะ ให้เว้าม่วนๆบ่ให้เว้าเรื่องที่บ่ดีบ่ให้เว้าเรื่องที่บ่ดีก็เอาไว้ก่อนเขาว่าจังซั่นเนาะนะคะ ให้เว้าแต่เรื่องดีๆนะคะ ให้เรื่องให้เว้าแต่เรื่องแบบว่าให้ให้เป็นอหย่างนะเป็นมงคลนะ ถ้าเรื่องบ่เป็นมงคลเขาบ่ให้เว้ามื้อนี้นะคะ หลายๆภาคหลายๆทั้งประเทศไทยนี่แหละนะคะ อ่าบางภาคเขาก็บ่รู้เนาะนะคะ แต่ว่าที่รู้ๆมื้อนี้นะคะ หลายๆหลายๆจังหวัดหลายๆภาคนะคะ เขาเขาบอกว่ามื้อนี้เป็นวันดี เวลาคุยกันก็ตามแต่ครอบครัวนะคะผัวเมียภรรยา ครอบครัวหรือว่าพี่ๆน้องๆเขาว่าคุยก็ให้คุยกันดีๆเขาว่าจังซั่นเนาะเขาบอกว่าอย่าไปคุยกันแบบว่า อย่าไปคุยกันแบบว่าแบบที่บ่ดีเขาว่าจังซั่นเนาะนะคะ เขาว่ามานะคะตัวก็ว่าว่าไปเนาะนะคะ วันนี้ก็นั่งทำคลิปคือเก่าค่ะ เอฟซีน้องหล่านะคะ อ่าวันที่สิบสามวันที่สิบสามเมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่นะคะ หลายๆภาคกับไปเบิ้งนะคะ ในกรุงเทพก็จัดกันอย่างใหญ่เลยเนาะนะคะ เมืองไทยเรานะคะอ่าพี่พลอยบอกถ้ามันสวยงามอีหลีค่ะนะคะ ถามว่าอยากไปบ่อยากไปค่ะนะคะ อยากไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวพัทยานะคะ พัทยานะคะ วันไหลนะคะน่าจะตรงวันที่ที่แปดนะคะ ของทุกๆปีนะคะ วันไหลของพัทยานะคะ เอ่อมาเที่ยวกันเด้อนะคะ เอฟซีนะคะ มาเที่ยวพัทยาเด้อคนหลายหลายต่างชาติหลายหลายเขาจิปิดถนนเลยล่ะนะคะสิบแปดสิบเก้าน่ะนะคะเขาจิปิดถนนเล่นกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีรถที่ยังไต่ย่างเอานะคะปิดถนนเลยรถผ่านบ่ได้นะคะ แต่ว่ารถก็คือว่ารถที่เล่นก็คือว่าเป็นรถน้ำรถอีหยังประมาณนี้เนาะเขาจะปิดถนนยางเลยค่ะสนุกสนานค่ะนะคะ พัทยามาเที่ยวกันเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะพี่พลอยอยากให้มาเที่ยวนะคะ เพราะว่าจังไดล่ะ พี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ แบบว่า ปีนี้นะคะถึงจะเป็นแบบว่ามีอีหยังแดนะคะ ที่ว่าบ่ค่อยสบายใจเนาะนะคะแผ่นดินไหวนะคะที่ว่าเออแต่ว่าเรากับมีผลกระทบนะคะ ผลกระทบเลยล่ะนะคะในกรุงเทพโดนหนักเลยนะคะ เมืองไทยเนาะนะคะ แต่เราประเพณีเรานะคะ วันสงกรานต์วันครอบครัวนะคะ เราก็ต้องรักษาไว้คือเก่าค่ะนะคะค่ะนะคะเหตุใดใดคนที่ว่า บ่มีผลกระทบก็ดีใจน้ำคนที่มีผลกระทบนะคะกับแสดงความเสียใจน้ำเนาะนะคะ <coughs> มื้อนี้อ่านอากาศเป็นยังไงบูนะคะบ่มีแดดเลยมื้อนี้นะคะบ่มีแดดเลยแล้วก็แบบเนี้ยพี่พลอยไอนะคะไอไอนะคะ สุขภาพก็ค่อยดีกันดอกนะคะ เห็นน้องซ้ายพี่พลอยก็บอกว่าปวดหัวนั่นแหละปวดหัวแล้วก็ทั้งน้องสะใภ้ก็บอกว่าเป็นงูสวัสด์ว่าซั่นเด็กเป็นงูสวัสด์ว่างูสวัสด์ที่ยังบ่นะคะมันมาขึ้นตรงหัวว่าซั่นเด็กก็ขึ้นตรงหัวแล้วนะคะ มันก็ลามมาตรงคอว่าซั่นเมื่อวานนี้ไปหาหมอว่าซั่นเด็กแล้วมื้อนี้ไปเป่าแล้วล่ะว่าซั่นเด็กนะคะ ดีขึ้นว่าซั่นเด็กเห็นว่าดีขึ้นว่าซั่นเด็กนะคะ ไปหาหมอแล้ว ไปเป่าน้ำนะคะมันสิหายเนาะนะคะ อากาศมันร้อนนะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เราที่นี่ก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละนะคะ นี่แหละเราก็รักษาสุขภาพกันเนาะนะคะ เอฟ ซี นะคะ พี่พลอยก็บ่มีหยังดอก พี่พลอยก็มานั่งทำคลิปคือเก่านะคะน้องหลาก็ไปทำบุญเมื่อวานนี่เห็นนะคะน้องหลาก็ไปทำบุญอยู่ทั้งประเทศเพิ่นนั่นแหละนะคะ ไปก็ แฟนเพิ่นนะคะ ไปกับแฟนเพิ่นนะคะพาโตโต้ไปน้ำนะคะ <laughs> โตโต้ก็ไปออกงานนำตอนนี้โตโต้ก็ไปออกงานนำเนาะนะคะ เอฟ ซี น้องหลาก็คือเก่าค่ะก็ยังฮักยังแพงกันคือเก่านั่นแหละนะคะ ถึงจะว่า เอฟ ซี จะหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะก็ยังฮักก็ยังแพงทักทายกันคือเก่านะคะ ผู้ใดขึ้นไลค์ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันเด้อนะคะ ช่องไหนขึ้นไลค์ก็ไปเป็นกำลังใจให้กันตอนนี้ช่อง YouTube เราเหลือแค่ห้าช่องนะคะ ช่องป๋าร้องช่องแม่ตูช่องพี่พ้อยนะคะ แล้วก็ช่องป๋าบางคนนะคะ แล้วก็ช่องพอองลีเหลือเท่านี้ล่ะนะคะ พี่พ้อยก็บ่ค่อยได้ขึ้นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะว่าสิขึ้นแต่สิขึ้นได้บ่บุญยังบ่รู้นะคะ เพราะว่าสิมีเวลาบ่บุนะคะถ้ามีเวลาพ้อยก็จะขึ้นค่ะนะคะ เป็นกำลังใจกันคือเก่าค่ะ เอฟ ซี น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเนาะนะคะ เวลาใครขึ้นไลค์ก็เป็นกำลังใจกันนะคะ ก็เข้าใจกันอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้ก็มีผลกระทบกระเทือนกันหลายนะคะ ผลกระทบกระเทือนกันหลายเนาะนะคะ <coughs> แล้วที่นี่ก็แบบว่า <coughs> แบบว่าโตก็รู้โตโตเนาะนะคะ เพราะว่าโตก็ต้องช่วยกันประหยัดเนาะนะคะอ่านะคะช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะ ประหยัดก็ประหยัดกันไปเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะนี่แหละนะคะ บ้านเมืองเรานะคะ มันมีผลกระทบกับที่ว่าเกิดแผ่นดินไหวเนาะนะคะ บางคนนะกระทบอีหลีเลยล่ะนะคะ กระทบนะคะ แต่บางคนก็แบบว่าเห็นบอนะคะก็เสียชีวิตไปนะคะ เออนะคะ เราก็เป็นกำลังใจกันกันแล้วกันเนาะเราก็รู้เนาะนะคะเฮ็ดอีหยังกับแบบว่าสิใส่สิซอยอีหยังกับประหยัดช่วยกันประหยัดนะคะ อันไหนใส่ได้เราก็ใส่นะคะ อันไหนที่ว่าพอใส่ได้นะคะพอใส่แบบว่าบ่เดือดร้อนนะคะ เราก็ทำไปนะคะถ้าเราเดือดร้อนแล้วเราก็อย่าไปทำนะคะ เพราะว่ามันลำบากกับครอบครัวเราเนาะนะคะ เอฟซีแมนบอกค่ะนะคะ อันไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะ เพราะว่าก็ต่างคนต้องรู้เนาะเป็นผู้รักผู้ใหญ่กันแล้วเนาะเป็นใหญ่ๆกันทุกคนแล้วเนาะนะคะ เพราะว่าถ้าผู้ไหนลำบากนะคะนั่นแหละนะคะโตก็เราโตก็ต้องรู้โตตัวเองเนาะนะคะ เอฟซีนะคะอันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะคะไม่ได้ทิ้งได้ปะกันดอกนะคะ อันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะคะไม่ได้ทิ้งได้ปะกันดอกเนาะเป็นกำลังใจให้กันค่ะนะคะ พี่พลอยน่ะบ่มีหยังดอกนะคะ พี่พลอยน่ะช่วยได้ก็ช่วยแต่ช่วยบ่ได้พี่พลอยก็หูนะคะ เพราะว่าเอ่อเฮ็ดอีหยังนี่เราต้องรู้ตัวตัวเองนะคะ เราต้องรู้ตัวตัวเองเนาะนะคะช่วยกันได้ก็ช่วยเนาะบ่ได้ทิ้งได้ปะกันเนาะนะคะมื้อนี้เป็นวันดีค่ะนะคะ เป็นวันครอบครัวเด้อนะคะบ่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเออผู้ใดที่ด่าเราก็จะว่าจังใดล่ะ เขาในเมื่อเขาบ่หยุดเนาะ เขาบ่หยุดน่ะสิเฮ็ดจังใดได้ล่ะเนาะนะคะ ในเมื่อเขาด่าก็ให้เขาด่าต่อไปนะคะ เพราะว่ามันอ่ามันเป็นที่โตเขานะคะ เขาอยากเว้าก็เว้าไปเขาอยากด่าก็ด่าไป แต่ว่าพ่อนิสานะคะบ่ด่าไผยอมนะคะ เพราะว่าเถียงบ่ทันเขา แล้วก็บ่อยากว่าไผนำเนาะนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ